เราจะมาวาดสังกะสีกันนะครับ เราลองมาหาดูภาพสังกะสีกันก่อนนะครับ ลองมองสังกะสีสวยๆก่อน ชอบแบบไหนกัน ไปแล้วกัน วิดีโอตัวนี้ก็ไม่ได้ลบนะครับ ก็จะเก็บไว้ให้ดูกันแล้วกัน มาดูการวาดกันเลยดีกว่า นี่นะครับ สร้าง layer ขึ้นมา สีที่ผมใช้นี่ก็คือสีเทา ก็สร้าง layer ใหม่ แล้วก็ฝัง layer ลงไปนะครับ แล้วก็เลือก บัตรอะไรมาก็ได้ที่มันเป็น texture หน่อย นี่นะครับ ลงน้ำหนักคร่าวๆเข้าไปก่อน ตัวนี้ ลงน้ำหนักคร่าวๆไปก่อน นี่ต้นแบบของเรานะครับ ต้นแบบ ตัวนี้ก็ลงน้ำหนักคร่าวๆไปก่อนนะ ทีนี้ก็ลงน้ำหนักของสนิม สนิมมันต้องแดงๆใช่ไหม แดงๆ น้ำตาลน้ำตาลมั้ง ลงน้ำหนัก แดงๆ น้ำตาลน้ำตาลไปหน่อย ลงไปก่อนนะครับตัวนี้ ลงไปก่อน ลงไปประมาณนี้แล้วกัน จากนั้นก็สร้าง layer ใหม่ขึ้นมาแล้วก็ มาเลือกสีที่เข้มหน่อย แล้วก็ตั้งเป็น multiply นะครับ แล้วก็ทีนี้เราจะมาทำเส้นสังกะสีกันละ เราก็ก๊อปเส้นมันมา ก๊อปแบบนี้มันไปเรื่อยๆนะครับ ก๊อปมา มันเข้มไปทำไงมันเข้มก็ลดที่ opacity นะครับ ปรับลดลงมา นี่ประมาณนี้เราก็จะได้ สังกะสีนะครับ1แผ่น ดูยากไหมดูง่ายไปไหมเนี่ย ง่ายจังเลย อาจจะเติม อะไรดี เติมเงาหน่อยเติมเงาเข้าไป เติมแสงเข้าไปหน่อยแสงก็ใช้โหมด overlay นะครับ ตัวนี้ overlay แล้วก็ เลือกสีขาวหน่อย แต่งลายตามร่องกันหน่อยอันนี้อย่างนี้ เห็นไหม นี่เราก็ เติมแสงเข้าไปหน่อยอย่างนี้นะครับ นี่ก็ดูเป็นสังกะสีแล้วนะ เวลาจะนำไปใช้นี่ทำไงอะ เวลาจะนำไปใช้นี่สมมุติว่า บ้านหนึ่งหลังอะ เราแยกออกมาก่อน สมมุติเราจะวาดบ้านหนึ่งหลังนะ ผมลองร่างเส้นให้ดู นี่เป็นตัวเส้นของบ้าน สมมุติเราจะเอาสังกะสีเนี่ย ไปใส่ในตัวบ้านตัวนี้นะ ผมก็เอามาใส่อย่างนี้ แล้วก็ปรับมันอย่างนี้ เห็นไหมเราก็จะได้บ้านที่เป็น หลังคาสังกะสีแบบนี้นะครับแต่ ความเป็นจริงอ่ะบ้านหนึ่งหลังเนี่ยคือ มันไม่ใช่สังกะสีแผ่นเดียวจบแบบนี้นะลองมองความเป็นจริงก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเอามาใส่อย่างนี้ถามว่าได้ไหมก็ได้แต่ผมว่ามันไม่สวยมันมีลูกเล่นอีกลองดูนะครับ ก็คือบ้านหนึ่งหลังเนี่ยมันจะใช้สังกะสีหลายแผ่นเห็นไหมภาพ reference ของเราก็เป็นสังกะสีหลายๆแผ่นที่ ทับซ้อนกัน เราก็ นี่เลยครับ copy มา แล้วเราก็ ปรับแสงเงามันก็ได้นะ แสงเงามันได้ มันจะดูเป็นสังกะสีหลายแผ่นละ เอามาอีก ก๊อปมาอีก ปรับสีมันหน่อยกด Ctrl U Hue and Saturation ปรับ สีได้ นี่ กด Ctrl B Color Balance ก็ใช้ได้เหมือนกัน ปรับสีหน่อยอ่ะ สังกะสีเราหลากหลายสีเหลือเกิน หรือจะกลับด้านก็ได้นะเอาด้านที่ไม่มีสนิมมั่งนะนี่ ด้านนั้นสนิมเยอะไปแล้ว เอาด้านที่ไม่มีสนิมมั่ง Ctrl M ปรับ curve นะครับ นี่ปรับแสง curve ได้ เติมสีเข้าไปได้ครับ มันก็จะได้สังกะสีแบบนี้แล้วนะ แล้วก็ เก็บรายละเอียดเขานิดนึง ก็ใช้สีดำๆนี่ เก็บรายละเอียดตรงตามพวกนี้ นิดๆหน่อยๆ ใครมาไม่ทันก็รอดูย้อนหลังแล้วนะ นี่ใช้ Photoshop อะไรใช้ Photoshop หรือ AI คนครับ Photoshop นะครับโปรแกรม Illustrator ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ เติมแสงเงาเข้าไปนิดนึง เติม แสงวิ้งวิ้งตามสไตล์ผม เข้าไปหน่อย เป็น Illustrator จะใช้วาดอีกแนวนะครับ มันจะ paint ไม่ได้ อันนี้ต้องใช้ Photoshop นะครับ ใช้ Photoshop เพราะว่าเราเอามา paint นะครับ รวมได้แล้ว สังกะสี หนึ่งแผ่นแล้วลองเอาไปใส่ดูทีนี้ แยกมาใส่ดู ใส่เข้าไปในบ้านหนึ่งหลัง นี่เห็นอะไรไหม สังกะสีดูมีมิติมากขึ้น จากนั้นเราก็ มาใช้ สีที่เข้มเนี่ย มาวาดสังกะสีมันตัดกันหน่อย นี่ ตั้งเป็นมัลติพลายก็ได้นะ เพราะว่าบางอันนี่มันก็ต้องแบบ สังกะสีที่ทับซ้อนขึ้นมานี่เกยขึ้นมาบ้างอะไรงี้บ้างอะไรเงี้ย ให้มันดูเป็นมีหลายแผ่นเลย นี่ก็มาเก็บรายละเอียดเอาได้นะครับ เห็นไหมนี่เก็บรายละเอียดเข้าไปได้ ค่อยๆเก็บไปแล้วกันตรงนี้ ตั้งเป็น อันนี้ตั้งเป็นโอเวอร์เลย์มาเก็บ แสงได้นะครับนี่ เก็บไปอย่างนี้ เป็นหลังคาที่ไม่ค่อยมีความระเบียบเท่าไหร่นะครับ นี่เห็นไหมเราก็จะได้หลังคา สังกะสีกันแล้วนะครับ ที่เหลือทำไงก็ ไปทำต่อเองแล้วกันนะครับ วันนี้มาสอนแค่ วิธีวาดคร่าวๆนะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่การนำไปประยุกต์ใช้ของแต่ละคนนะครับ นี่เห็นไหมสังกะสี อย่างสมมติตัวบ้านมีอย่างนี้เราก็ ทำขึ้นมาใหม่นะครับว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะซ้ำของเดิมไป แต่นี้ผมแค่สาธิตให้ดูเฉยๆเราทำแบบนี้ก็ได้ครับ แบบนี้ เห็นไหม ก็การวาดสังกะสีก็จะ ประมาณนี้แหละครับ เติมเงาได้นะครับก็ตั้งเป็น multiply multiply นี่คือเงานะครับ ใช้โหมดสีเทาอ่อนๆเราก็ ใส่เงาเข้าไปได้อย่างนี้ น่า เป็นเงาได้ เติมเงาเข้าไปได้ให้บ้านของเรา ทีนี้ อยากจะใส่แสงก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับสมมุติมีแสงแดด สมมติมีแสงแดด เราสมมุติได้หลายอย่างเหลือเกิน ก็ตั้งเป็น overlay แล้วก็ใช้สีที่เหลืองๆหน่อยสว่างๆนี่นะ ปาดมาอย่างนี้ แล้วก็ ปรับให้จางลงนิดนึง นี่สังกะสีเราก็มีแสงแดดส่องผ่านแล้วมีส่องผ่านไปก็ได้ นี่ผมก็ปาดปาดไปมั่วๆเลยนะไม่ได้ เน้นทฤษฎีอะไรมากมาย เห็นไหม เราก็ได้ภาพที่เป็นบ้านสังกะสีแล้ว ดูยากไหม พอรู้วิธีแล้ว ผมว่า ก็ไม่น่าจะยากนะ ก็ต้องลองฝึกฝนกันดูครับ อันนี้ก็ต้องไปฝึกฝนนะ ที่เหลือจะทำให้ดูดีไหมเนี่ย เอาแล้วถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมเงี้ยเราจะใส่ยังไง น่าคิดไหม คือถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยผมจะไม่ได้ทำแบบนี้นะถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยคือเราดัด เข้าเชฟมันได้เลยใช่ไหมเนี่ย เราดัดเข้าเชฟมันได้เลย อย่างนี้ แต่ถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมอะ เราจะไปดัดอย่างนี้มันก็ไม่ได้ เนี่ย เราจะไปดัดมันเข้ามุมอย่างนี้ มันก็ไม่ได้ เอ๊ะเราจะทำยังไงอะถ้าอย่างนี้ น่าคิดอันนี้น่าคิด ก็เป็นถ้าสไตล์ถ้าผมทำนะผมจะ นี่ครับใช้ตัว กดตัว P มันจะเป็นโหมด pen สร้าง duplicate layer มันขึ้นก่อนแล้วก็ ค่อยเอาตัวเนี้ย ไปฝังเอานะครับ เนี่ย ไปฝังใส่รูปทรงสามเหลี่ยมที่เราทำไว้แล้วเราก็ค่อย มาปรับขนาดเอา อันนี้ไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรมากนะผมแค่สาธิตให้ดูแบบ รวดเร็วนะ ใครตามไม่ทันก็รอดูย้อนหลังนะครับเพราะว่า ไปเร็วหน่อย ทำไปทำมานี่จะได้บ้านหลังนึงแล้วเนี่ย จะจบบ้านหลังนึงแล้ว จริงๆบ้านสังกะสีมันคงไม่เป็นอย่างนี้หรอกเนาะ ผมว่านะ ก็ต้องไปหา reference กันมาดูนะ อันนี้ไม่มี reference นะครับอันนี้ ตาม feel ตามจินตนาการกัน มั่วๆเลย นี่ครับแล้วก็ overlay เหมือนเดิมใช้บ่อยมากโหมดนี้ overlay multiply นี่ผมใช้บ่อย ใช้อยู่2โหมดเนี่ย overlay multiply overlay multiply เติมแสงหน่อย ทีนี้ก็แยกมา overlay เหมือนเดิมโหมด overlay เติมแสงหน่อยแสงสี พระอาทิตย์มันสาดมาทาง ก็น่าจะสาดเป็นอย่างนี้เนาะ นี่ผมก็มั่วๆนะไม่รู้ แสงเงา แล้วก็ multiply สร้างเงาหน่อย ปรับลด opacity ลง มันควรจะเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ยไม่น่าใช่นะ นี่ครับ multiply ตัวอย่างบ้านสังกะสีของเรา ไหนๆก็ไหนๆแล้วทำซะให้ เสร็จๆไปเลย ทำด้านหน้าด้วยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วทำด้านหน้าด้วยเลยอ่ะ นี่ครับ ตั้งเป็น multiply แล้วก็เติมเงาเข้าไป overlay ใส่แสง ด้านนี้น่าจะโดนสาดเยอะ ลืมเปลี่ยนโหมด Blending Option เป็น Overlay ลด Opacity ลงนะครับ เป็นบ้านหนึ่งหลังเฉยเลย ก็ อะไรต่อดีอะ ไปเรื่อยแล้วอันนี้ไปตามฟิลแล้วนะลองประตูไหมใส่ประตูเข้าไปหน่อย อันนี้ทำประตูแล้วนะครับ เป็นบ้านง่ายๆแล้วกันอันนี้ นี่ครับแล้วก็ ทีนี้มันดูเป็นเหลี่ยมไปใช่ไหมเราก็มาเก็บรายละเอียดตรงนี้ได้เนี่ย ก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปอย่างนี้นะ เปลี่ยนบัตรดีกว่า เอาบัตรกลมๆธรรมดาดีกว่าใช้ง่ายดี นี่ครับมาเก็บรายละเอียดได้ ไม่ให้มันดูแบบดูแข็งไปนะ นี่นะครับประตูของเรา บ้านควรมีอะไรอีกดีอ่ะ มีใครอยากดูวาดอะไรอีกไหมจริงๆวันนี้จะมา ไลฟ์แค่ นิดๆหน่อยๆนะครับเทคนิคการวาดสังกะสีนะครับ มาเป็นบ้านสังกะสีเลยหนึ่งหลัง บ้านก็ต้องมี ต้นไม้อ่ะแถมต้นไม้ให้ด้วยอ่ะ ไหนๆก็วาดแล้ว แถมการวาดต้นไม้ให้ด้วยเลยแล้วกัน ไปหาบัตรวาดต้นไม้ก่อนนะ ลองดูนี่อันนี้น่าจะใช้ได้ใช้ได้อยู่ การวาดเนี่ยผมจะวาดแยกไว้นะทุกอย่างเนี่ยผมจะวาดแยกไว้ นี่คือการวาด ต้นไม้นะครับมาดูกันวาดต้นไม้ ก็คืออันเนี้ยน้ำหนักที่อยู่ข้างหลังที่สุดเนี่ยก็คือจะเข้มนะครับเราก็ใส่น้ำหนักอะไรก็ได้ลงไปในน้ำหนักเข้มก่อนแล้วเราก็ สร้าง layer ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เลือกสีที่มันเป็น เนี่ย แล้วก็ สร้าง layer แล้วก็ฝังลงไปใน layer ต้นไม้อันใหม่นะครับทีนี้ก็เติมแสงเข้าไป เติมแสงเข้าไปไม่ให้มันออกนอกกรอบ layer อันนี้นะ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย ไม่สวยไม่สวยแสงเยอะไป เยอะไปก็ ถ้ามันเยอะไปก็ไอ้นี่นะเยอะไปก็ แก้ไข ประมาณนี้ดีกว่า เติมแสงเข้าไปหน่อยทีนี้ แล้วก็ใส่กิ่งไม้เข้าไปหน่อย ใส่เงาให้กิ่งไม้หน่อยอันนี้ ใส่เงาเข้าไปใส่เงาให้กิ่งไม้ อย่าลืมฝัง layer เข้าไปใน layer กิ่งไม้นะครับ เติมเงาให้กิ่งไม้หน่อยเติมแสงพูดผิด เติมแสงกิ่งไม้หน่อยจะได้ดูเหมือนแดดส่อง ได้แล้วนะครับต้นไม้ แล้วก็ นี่ที่จะเอามาใช้ก็ มาใส่อย่างนี้ ใส่เข้าไป ใส่ไว้ในบ้านของเรานะครับ ด้านหลังบ้าง โอ้โหเป็นบ้านที่ดู อันนี้ไม่มีเล็บไม่มีอะไรเลยนะไม่มีการวางแผนไม่มีอะไรเลยก็คือ วาดไปเลย ใจความสำคัญก็อยู่ที่สังกะสีเนาะอยากให้ดูสังกะสีเป็นหลักนะ บ้านของเรานะครับบ้านในจินตนาการ ง่ายๆนะครับเป็นบ้านง่ายๆง่ายไหม ง่ายเนาะไม่ยากหรอก นี่นะครับบ้านในจินตนาการของเรา วันนี้ก็ ดึกแล้วนะครับดึกแล้ว จบ Live ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เนาะจบการไลฟ์สดไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน 5 ทุ่มแล้วนะครับ